สระผมวันไหนนะฮะจึงจะเป็นวันดีเสริมดวงเป็นมงคลและก็มีโชคมีลาภซึ่งหลายคนก็สอบถามมานะครับว่าหมอกฤษณ์เห็นตำราโบราณเขามีนี่ว่าสระผมวันไหนจะทำให้ดวงดีเสริมดวงในด้านไหนบ้างนะฮะเป็นมงคลมีโชคมีลาภเอาล่ะวันนี้kritconfirm จะมาบอกนะครับว่าสระผมวันไหนให้ท่านได้รู้ชัดๆกันไปเลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้kritconfirm ด้วยนะฮะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าสาธุน้อมรับคำทำนายแต่ถ้าอันไหนที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจนะฮะให้พิมพ์คำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นตรงนี้ท่านก็จะสมความปรารถนาทุกประการนะครับที่สำคัญท่านใดนะครับที่กำลังมองหาวัตถุมงคลนะฮะหรือของที่เป็นมงคลติดตัวท่านนะครับผมแนะนำเลยนะครับกำไลkritconfirm 12 ราศี 11 บทมหามนตราของผมอันนี้นะครับผมได้อัญเชิญพระคาถา 11 บทรวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งยังได้ใส่อักขระหนุนดวงพลิกดวง 12 ราศีนะครับลงในกำไลนี้นะครับพร้อมกับความสวยงามหรูหราดูดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าใส่ได้ทุกขนาดเลยนะครับเพราะเป็น free size และไม่ลอกไม่ดำด้วยนะฮะท่านใดสนใจนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจลงในคอมเมนต์นะครับหรือว่านะฮะให้กดที่ส่งข้อความกดที่ส่งข้อความทักมาเลยนะฮะว่าต้องการบูชากำไลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตามตำราโบราณนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณสระผมวันดังต่อไปนี้นะครับจะดวงดีเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาล้างเคราะห์ล้างโศกเป็นมงคลมีโชคลาภนั่นก็คือวันแรกเลยนะฮะสระผมวันอาทิตย์ครับสระผมวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้อายุยืนฮะจะทำให้เรียกได้ว่าไล่โรคภัยไข้เจ็บอาการเจ็บป่วยต่างๆก็จะดีขึ้นต่อมาเลยวันที่2ฮะคือสระผมวันจันทร์นะฮะสระผมวันจันทร์ก็บอกว่าจะเป็นการล้างความซวยฮะล้างเสนียดจันไรที่ขัดโชคขัดลาภขัดเงินขัดทองคุณออกไปจากตัวของคุณก็คือศีรษะของคุณนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าศีรษะนี่จริงๆเป็นรวมจุดรวมของมิ่งและขวัญนะฮะซึ่งตามเขาเรียกว่าตามศาสนาโบราณนะฮะของพื้นบ้านเราที่เรียกว่าศาสนาผีนะครับก็ต้องบอกว่ามีมาก่อนศาสนาพุทธและมีมาก่อนศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาเก่าแก่ที่สุดในโลกนะฮะมิ่งกับขวัญเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณศีรษะนะฮะอยู่ตรงบริเวณศีรษะตรงผมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสระผมวันจันทร์นะฮะจะทำให้มีโชคมีลาภต่อมาสระผมวันอังคารนะครับท่านใดนะฮะที่มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งศัตรูหมู่มารคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลให้สระผมวันอังคารครับและจะชนะศัตรูไม่ว่าจะเป็นศัตรูในชั้นลงชั้นศาลหรือว่าในที่ทำงานหรือข้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาสระผมครับให้นึกถึงศัตรูหมู่มารคนนั้นไปด้วยนะฮะและจะทำให้เขาเนี่ยแพ้ภัยกับเราแต่ว่าไม่แช่งนะฮะเคล็ดลับคือไม่ต้องไปแช่งเขานะครับให้แค่นึกถึงหน้า นะฮะแล้วก็สระผมไปด้วยในวันอังคารนะฮะอันนี้ต้องอธิบายอย่างนี้เลยนะฮะต่อมาครับวันพฤหัสบางคนบอกอ้าวหมอกฤษณ์วันพุธไม่มีเหรอวันพุธเขาห้ามครับต่อมาวันพฤหัสบดีนะครับเขาบอกว่าใครก็ตามครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีสติปัญญาเทวดาเนี่ยไม่ค่อยคุ้มครองโชคไม่ค่อยเข้าข้างเลยทำอะไรก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองไม่เห็นเนี่ยนะฮะให้สระผมในวันพฤหัสบดีถ้าใครอยากจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อดีลงานประชาสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นะครับสระผมวันพฤหัสจะประสบความสำเร็จต่อมาครับสระผมวันศุกร์ครับจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเนี่ยทุกข์ร้อนเหลือเกินนะฮะให้สระผมวันศุกร์ต่อมาวันเสาร์ครับสระผมวันเสาร์จะประสบความสำเร็จในชีวิตที่ได้ยากก็จะได้ง่ายที่มีอุปสรรคก็จะรื่นไหลเรียกได้ว่าไม่ติดขัดนะครับนี่ก็คือวันต่างๆนะครับที่บอกว่าสระผมวันไหนดีเสริมดวงและเสริมเรื่องอะไรเป็นมงคลเป็นโชคลาภอย่างไรบอกกันชัดเจนอย่างนี้นะครับ